สวัสดีในยามค่ำคืนนี้ผมกำลังขับรถ ไม่รู้ว่ารถติดอะไรนะครับติดนานมากบนถนนรามอินทรานะครับ ซึ่ง ไม่รู้ติดอะไรมา ทำถนนหรือว่าทำอะไรไม่แน่ใจนะครับ ขออนุญาตให้ท่านดู งงมากเลยว่าเออไม่รู้จะทำอะไรระหว่างรถติดก็ขออนุญาต นะครับที่จะให้เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รถติดมาก เดี๋ยวโทรกลับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรกลับแป๊บหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มสามสิบสี่นาที ไม่แน่ใจจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรากำลังเดินทางกลับบนถนนรามอินทรานะครับ ก็วิ่งมาดีๆรู้สึกว่า เหนื่อยมากวันนี้ไปประชุมมานะครับประชุมเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่อง สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ โอเคแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตอนนี้รถมันติดผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ <coughs> ก็รอดู ตอบไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ผมพูดเยอะมากเลยเจ็บคอ แล้วก็แวะไป ก็สงสัยรถมันติดด้วยเหตุอะไรมัน มันไม่มีเหตุผลนะครับวันนี้มีกลวยมาวางบนถนนแล้วก็ยาวมากมาเป็น เป็นกิโลแล้วผมไม่รู้ข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ อืม หวังว่าคงจะไม่ใช่ด่านถ้าเป็นด่านวันนี้ผมเอาเรื่องกันเนี่ย เพราะว่าการที่ตั้งด่านแล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อนแบบนี้มันไม่ถูกต้องวันนี้ผมพร้อมจะมีเรื่อง ถ้าข้างหน้าเป็นด่านนะครับ วันนี้คุณได้สนุกแน่ ผมไม่ชอบวิธีการทำงานแบบนี้ครับ อืม เอ้า ถ้าข้างหน้ามีด่านวันนี้ผมผมไม่ปล่อยผ่านละ อืม คุณจะเห็นว่าวันนี้นะถ้าคุณดูเนี่ยจะเห็นว่า รถผมค่อยๆคลานมา นี่ถนนรามอินทรานะครับ มันเป็นถนนทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เลนฝั่งนี้สี่เลน ไม่รู้ว่าติดอะไร อืม เพื่อการจราจรบ้านเรามันแย่มาทำให้ผู้คนเครียด นะครับ นะ วันนี้สองวันนี้ผมค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับก็คือ ส่วนใหญ่ก็เป็นงานของของหลวงนั่นแหละครับ มาขอให้ วันนี้ผมก็มาเป็นคณะกรรมการในการแก้ปัญหาเรื่องของผู้เลี้ยงสุนัขนะครับ แล้วก็กลับมาก็มี มาเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มาคุยเรื่องงานเรื่องของ บ้านเมืองด้วยเนี่ยก็เรื่องธุรกิจด้วยนะครับ วันนี้ผมตั้งใจรีบเพราะจะถึงบ้านก่อนห้าทุ่มนะเพื่อจะได้คุยกับเราแต่ว่าสงสัยผมจะไม่ถึงก่อนห้าทุ่มแล้วนะครับ มันติดอะไรวะ ถ้าเป็นด่านกูเอาเรื่องนี้นะกูโมโหเลยนะ นะ ผมเคยเจอนะผมติดไปเรื่อยๆปรากฏอะไรข้างหน้าเป็นด่านเป่าทีละคันทีละคันทีละคัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องไงครับคุณจะมาขวางถนนอะไรกันยามค่ำคืนแบบนี้นะ เออ เอาว่าถ้าเป็นด่านนะมึงมึงมันเนี่ยกู เฮ้อ มันไม่ควรจะเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องตรงนี้นะผมไม่ได้งงมากเลยคุณกำลังทำอะไรกันนะครับ นี่มันเพิ่งจะสี่ทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ ผู้คนเลิกงานก็อยากจะกลับบ้านกัน ก็เลยไม่รู้ว่าติดเพราะอะไรวะ ข้างหน้าผมพยายามดูมันคืออะไรวะ อืม สาธุขอให้เป็นด่าน นะครับ จริง อืม ติดอะไรวะ เฮ้ยเหนื่อย ง่วง นะครับ ทำอะไรกันวะ น่าจะทำถนน อย่าให้เป็นด่านอ่ะ ถ้าเป็นด่านก็สนุกอ่ะ ไม่ใช่ด่านทำถนนครับ โอ้ยไม่มันเลย ติดอะไรวะ โอ้ ทำอะไรกันวะ โอ้ย อ้าว นะครับ นะก็สรุป มันอะไรวะเนี่ย มันเอากลวยมาวาง แล้วก็ทำถนน นะครับ คือมันควรจะแบบ ให้ถนนเริ่ม เริ่มเริ่มค่อยๆบีบเรียกว่าบีบบีบลงถนนลงใช่ไหม บีบเลนลงแต่ไม่ใช่ว่าอยู่มาหักหักศอกแบบนี้ <laughs> รถก็มาเปิดไฟเลี้ยวกระยักกระยักกระยักกันโอ้ยตายเลยนะพี่น้อง อ้าวโอเคไม่เป็นไรครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพยายามเดินทางถึงบ้านให้เร็วกว่านี้หน่อยเพราะว่ามัน มันมืดอ่ะผมก็ไม่เห็นตัวผมเองด้วยแล้วก็ไม่เห็นข้อความด้วยนะครับ อ่า อันนี้ค่อยเจอกันนี่ผมผ่านจุดแล้วเมื่อกี้เป็นการ ก่อสร้างถนนแล้วก็ปิดถนนครับ เออเว้ยทำไมมันทำวันไวนะวะ วันนี้มันก็ สี่ทุ่มโอ้ยนี่จะห้าทุ่มเหรอครับ อ่ะ ถ้าเกิดไม่ไหวยังไงต้องขออภัยนะเพราะว่า เมื่อกี้ผมเสียเวลาไปนานมากเลยกับการรถติดโดยไม่เข้าท่านะครับอันนี้ค่อยเจอกันแล้วกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ